รัฐบาลนะครับผม รัฐบาลงวดนี้เนี่ยนะฮะใครมีเลขในดวงใจอะไรกันบ้างหรือยังนะครับมีกันไหมวันนี้งวดนี้เฮียพีนะครับผมมีเลขมาหนึ่งเลขนะครับตัวฟันนะครับผมเน้นๆหนึ่งหางเฉาะๆมาให้จริงๆวันนี้เลขสามตัวเนี่ยเฮียมีในใจอ่ะหรือเลขที่ชอบอ่ะนะครับผมมีอยู่ที่ประมาณสามหาง มีสามหางนะนะครับผมมีสามหาง เลขในดวงใจนะครับผมที่ชอบแบบจริงๆรัฐบาลสามหางมีสามหางแต่ว่า จริงๆถามว่าเล่นสามหางเยอะไหมไม่เยอะนะเฮียมองว่าเล่นจริงเล่นสามหางก็ไม่เยอะเลยนะครับทุกคน รัฐบาลเนี่ยสามหางเนี่ยสี่หางก็ได้อ่ะไม่เยอะเลย ถ้ามันถูกอ่ะคุ้มอ่ะนึกออกปะ ถ้ามันถูกอ่ะยังไงมันก็คุ้มสี่หางอ่ะรัฐบาลเลขสามตัวถูกปะ <laughs> ถ้ามันถูกเนาะ เออ งวดนี้ใครชอบเลขอะไรบ้าง รัฐบาลงวดนี้ใครชอบเลขอะไรบ้างครับ ปล่อยแล้วเลขไปจะอั้นหรือไม่อั้นนะครับแต่ตอนเนี้ยที่แน่ๆตอนเนี้ยเลขอั้นเลขอะไรยังไม่มี นะครับที่แน่ๆนะ ตอนนี้ยังไม่มี เดียวเพราะหนึ่งในสองเนี่ยปกติเฮียพีจะให้วิ่งรูดแต่สองตัวใช่ไหมครับงวดนี้เฮียพีฟันให้ตัวเดียวรูดให้เลือกมาให้ตัวหนึ่งเนาะ เลือกมาให้หนึ่งตัวสำหรับการวิ่งรูด ไม่รู้ว่าจะตรงใจสมาชิกหรือเปล่านะครับผมแต่ก็เลือกตัวนี้มาให้ตามความคิดของเฮียพีว่า มันน่าจะออกตัวนี้หรือน่าจะมาตัวนี้
ขอคุยด้วยได้มาก
งวดเนี้ยเฮียชอบเจ็ดกับแปด
มันเยี่ยมมากๆเลย
คิดว่าน่าจะมีเจ็ดกับแปดมานะ เจ็ดกับแปด
ชีวิตนายใช่ไหมเนี่ย เออเปล่าเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาฉันทำตัวงี่เง่ากับนายอะ งั้นก็ดีมาแล้ว
พีเลือกให้ฟันให้
ถ้าพ่อ
เฮียพีเลือกฟันอยู่ที่แปดครับสำหรับในการวิ่งรูด
ความสำเร็จในชีวิตนี้
รัฐบาลงวดนี้นะเฮียพีฟันแปด เจ็ดกับแปดเด่นๆ แต่เฮียพีฟันอยู่ที่แปด เจ็ดกับแปดเด่นๆเลยเฮียพีฟันแปด จะให้ดูก็คือชุดเศรษฐี
ควรจะภูมิใจใน
นะครับชุดเศรษฐีเลขน้อย
ไม่หรอก
เนาะ ชุดเศรษฐีเลขน้อยนะชุดเน้นนะครับเดี๋ยวบอกสมาชิกเอาไว้ก่อนว่า
พ่อเป็นคนบังคับให้ฉันมา
<laughs>
แล้วนายต้องยิงตกกี่เครื่องพ่อนายถึง
ตัวเม็ดเน้นเม็ดอัดเม็ดรวย
ก็คือจะตก
ไปตัดเล่นเอานะครับ
อืม
นะไปตัดเล่นเอานะ
ของค่ายมวยเหรอ พ่อฉันเป็นทาส
เม็ดเน้นเม็ดรวยไปตัดเล่นเอา
กระสุนนะนายถูกไฟยิง ดี ดีเลย
มีตัวรองหนึ่งหางจริงๆอ่ะเฮียพีงวดนี้นะรัฐรัฐบาลเนี่ยสามตัวเนี่ยเฮียพีชอบอยู่หนึ่งหางสองหางสามหางสี่หาง สี่หางที่ซื้อสวยที่ชอบ
นายนอนไม่หลับนะดู ขอบคุณนะ
วิ่งรูดฟาดไปฮะฟันแปดเน้นแปด ชุดเศรษฐีนะฮะตัดเล่นเอาวินเล่นเอาทั้งตัวเน้นและ ตัวรอง ไปตัดเล่นเอาครับเน้นเน้น ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณสำหรับสมาชิกที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ห้อง วี พี แอดไลน์ตามนี้ครับ ใครจะเข้าห้อง วี พี แอดไลน์ตามนี้ครับ และแคทนะฮะใครสมัครสมัครทิ้งไว้เลยแล้วพรุ่งนี้เราจะมาจัดกันที่ ลาวครับ พรุ่งนี้มีลาวนะแคทซะผมเล่นชุดนะฮะใครชอบเลขชุดจัดเลยครับ อ่ะ เน้นเน้นเห็นไหมครับ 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 ห้อง วี พี ไลน์นี้ครับเห็นไหมครับ เห็นไลน์ไหมครับ เห็นไลน์ไหมครับ อ่ะรีบจัดครับ นะจ๊ะ ส่วนเลขชุดสี่ตัว อ่าเลขชุดสามตัวนะครับตัวเสริมจะลงให้ในห้อง มีเฉพาะในห้อง วี พี นะฮะที่จะได้เลขชุดนี้ไปนะครับ โอเค